วันนี้มาถึงที่นี่แล้ว ที่พักของเราแล้วนะคะ บางเบิดรีสอร์ทนี่ด้านหลัง แล้วก็วิวติดทะเลแบบนี้ เย็นชื่นใจมากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ที่บางเบิดรีสอร์ทนี่ค่ะ อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะคะคุณผู้ชม อยู่ประจวบคีรีขันธ์กินชุมพรนอนประจวบเขาบอกกินชุมพรนอนประจวบที่ทานอาหารมื้อเย็นเราอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะกินลมชมวิวก่อนนี่ มีสาวมานั่งชิงช้า เย็นสบายเลย <laughs> โลชิงช้าโลชิงช้า <laughs> โลชิงช้าใช่ไหม <laughs> นี่ บางเบิดรีสอร์ทนะคะ ห้องพักก็ป้าพรก็ทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครอยากดูห้องพักก็ไปชมในคลิปของห้องพักของบางเบิดรีสอร์ทได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนราคาป้าพรก็จะบอกไว้ แต่บอกอีกรอบหนึ่งก็ได้ก็คือ1,650นะคะ ที่เรามานี้คือเหมาทั้งหมดเลยนะคะ ที่พักแล้วก็รวมทั้งไปเกาะร้านเป็ดร้านไก่ด้วยนะคะ ดำน้ำดูปะการัง แล้วก็มีอาหารเรามาถึงนี่ 5:30 6 โมงนะคะ เรามาถึง6 โมงก็มีอาหารมื้อเย็นด้วย1มื้อนะคะ พรุ่งนี้เช้าอีก1มื้อ พรุ่งนี้มื้อเที่ยงอีก1มื้อ3มื้อนะคะ3มื้อ1คืน3มื้อแล้วชมดำน้ำชมปะการังด้วย 1,650 บาทใช้เราเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะ ราคานี้ ที่นี่เราใช้เที่ยวด้วยกันได้นะคะคุณผู้ชมใครยังมีสิทธิ์เหลืออยู่นะคะ มาได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่นั่งชิวๆลมเย็นมาก
มารอบสองก็ไปกินมาทางนี้หน่อยมาทางหัวหิน
ลมเย็นมาก
ร้านอาหารมาทางหัวหินนะ
ทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกันจ๊ะ <laughs> ขุดหลุมหาอะไรกันอยู่เลย แล้วก็นี่ก็รูอะไรเนี่ย
อะไรวะไม่มีที่น้อยเลยเหรอ
มานั่งชิงช้าด้วยกันเร็วๆ ชนคนไทย อาหารเรามีแล้วนะคะ
มันกล้องหน่อยครับ
มีไข่เจียวอะไรเนี่ย
ไข่เจียวทะเล
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไข่เจียวทะเลแล้วไข่เจียวกุ้งบางไข่เจียวปู อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยำ
เออ ผู้แดงชอบไข่เจียวทะเล
แล้วก็ปลา
ไข่เจียวเจ๊ไฝนะประตูผี
แล้วปล่อยแล้วเหรอ
แกงส้ม ผัดผักรวม
ไหนวะทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
จิ้ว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 น่ากินดังนั้นเลยอันนี้อะไรอ่ะที่หมวดตักอะไรอะคะ
จอ
จอไม่จออะไรไม่รู้จอปู
จ้อจ้อ จ้อ ไม่จ้อปูน่าจะเป็นจ้อปู โอเคเดี๋ยวขอทานอาหารเย็นก่อนนะคะ